بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين تدبر القرآن على وجه العموم การใคร่ครวญอัลกุรอาน โดยในภาพรวม เราอยู่ในเรื่องของอีหม่านการศรัทธาเนี่ยเป็น หลักพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เรานั้นได้รับความดีความสุขความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า แต่อย่างไรก็ตามอีหม่านนั้นมีเพิ่มมีลดทุกครั้งที่อีหม่านเราเพิ่มในความดีความสำเร็จความสุขเราเพิ่ม ทุกครั้งที่อีหม่านเราลดเนี่ย ความดีความสุขความสำเร็จเราเนี่ยลด นั่นหน้าที่เราคือทำยังไงที่พยายามที่จะแสวงหาอีหม่าน พยายามที่จะเพิ่มเติมอีหม่านอยู่ตลอดเวลา นั่นหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญทำให้อีหม่านของเราเนี่ยเพิ่ม นั่นคือการตะดับบุรอัลกุรอานการใคร่ครวญอัลกุรอาน ฟะอินนัลมุตะดับบิรุแท้จริงแล้วผู้ที่ใคร่ครวญอัลกุรอาน อ่านกุรอานศึกษาใคร่ครวญ กับเหตุการณ์กับเรื่องราว ที่เกิดขึ้น ลายะซาลุยัสตะฟีดุยังคงที่ได้รับประโยชน์มินัลอุลูมุลกุรอาน จาก ความรู้ต่างๆในอัลกุรอานว่ามาอาริฟิฮิและการ สิ่งที่ทำให้เขานั้น มีความรู้จักอัลกุรอานมาอาริฟสิ่งที่สร้างความรู้จัก มาอาริฟะห์กับอัลกุรอาน ทำให้การที่เรานั้นศึกษาอัลกุรอานศาสตร์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน นั้น ทำให้เพิ่มอะไรนะมะฟูลุนบิฮ์มายาซาดุบิฮิอีมานันสิ่งที่ทำให้อีมานนั้นเพิ่ม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิท่านจุนดุบบินอับดุลลอฮ์เนี่ยเคยกล่าวว่าพวกเราเนี่ย ในวัยเด็กๆเนี่ย ในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตะอัลลัมนาอัลกุรอานตะอัลลัมนาอัลอีมานพวกเรานั้นได้ศึกษาอีมานก่อนเรียนรู้เรื่องอีมานเรื่องอัลลอฮ์เรื่องการศรัทธาความมั่นคงในอัลกุรอานในการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอรู้เรื่องของอีมานแล้วนั้นตะอัลลัมนัลกุรอานเราก็มาศึกษาอัลกุรอาน ฟะอิซาตะอัลลัมนัลกุรอานยัซดาดุบิฮิอีมานินาและเมื่อเราได้ศึกษาอัลกุรอานแล้วนั้นมันทำให้อีมานของเราเพิ่มเห็นไหมมันจะเป็นห่วงเป็นลูกโซ่กันมีอีมานก่อนแล้วก็มีกุรอานพอมีกุรอานแล้วก็จะเพิ่มอีมานก็จะเพิ่ม นั้นการเพิ่มอันการอีมานเพิ่มโดยอัลกุรอานเนี่ย บางครั้งเราเข้าใจเพียงแค่ว่าการอ่านกุรอานอันนี้เป็นสิ่งที่ดีก็อีมานก็เพิ่ม แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่าง ในการอ่านกุรอานนั่นคือการตะดับบุรใคร่ครวญ ใคร่ครวญอัลกุรอาน เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าท่านอิบนุกอยยิมเนี่ยได้กล่าวว่า อ่านกุรอาน หนึ่งจบคืออ่านจบเลย กับการตะดับบุรกุรอานเพียงแค่หนึ่งอายะเนี่ย การตะดับบุรกุรอานเพียงแค่หนึ่งอายะนี้ให้คุณค่ากับเรามากกว่า เพราะว่าเมื่อเราตะดับบุรเมื่อเราได้ย่อยอายะกุรอาน นั้นเสร็จแล้วก็นึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา <coughs> เชื่อมเสร็จแล้วนำมาสิ่งนั้นมาเชื่อมเติม องค์ความรู้เราเนี่ย มาเชื่อมมาเติมกับวิถีชีวิตของเรามันจะทำให้อีหม่านของเราเพิ่ม ยกตัวอย่างง่ายๆเราอ่านว่าอัลเราะห์มานุรเราะฮีมอัลเราะห์มานุรเราะฮีมอัลลอฮฺผู้ทรงเมตตาทรงกรุณายิ่ง นั้นพอเราะห์มานเนี่ยเราก็ไปดูใคร่ครวญอัลกุรอานอัลลอฮฺทรงเราะห์มานทรงเมตตาคำว่าเราะห์มานเนี่ย เมตตาเราสร้างเรามาให้ฮิดายะห์ให้ทางนำกับเรา ให้เสื้อผ้าให้ริสกีกับเราให้โอกาสเราเราผิดเราตะบัดตัวแก้ไข เชื่อมโยงแบบนี้มันทำให้เรานั้นกลับมารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเคยอ่านกุรอานในขณะที่ละหมาดเนี่ยอินนะอาซาบะร็อบบิกะละวากิ แท้จริงอาซาบการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์นั้นย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ท่านก็อ่านซ้ำไปซ้ำมาไม่อ่านไม่ไปอ่านอายะอื่นอ่านอายะนี้ซ้ำไปซ้ำมา ท่านก็ร้องไห้ในละหมาดเสร็จแล้วละหมาดเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็ <coughs> เข้ามาในบ้านหลายวันเลยไม่ออกมา หลายคนก็ไปถามว่าเป็นไง ท่านบอกว่าไม่สบาย ทำไมไม่สบายเป็นเพราะอะไรที่ไม่สบายบอกว่า พอได้อ่านกุรอานแล้วก็ตะดับบุรอินนะอาซาบะร็อบบะกะละวากิ การลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์นั้นย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันทำให้ไม่สบายแล้วก็มันไม่มีแรงกลัวเห็นไหมกลัวนั่นคือตะดับบุรใคร่ครวญและนำมาซึ่งการกุรอานแบบนี้ นั้นพอเราได้อ่านกุรอานแล้วก็ตะดับบุรใคร่ครวญเชื่อมโยงเหตุการณ์ในอัลกุรอานและเชื่อมโยงกับวิถีชีวิต ดึงไปถึงผู้ที่ประทานอัลกุรอานมาคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนอีหม่านนั้นย่อมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลย กะมากอละตะอาลาดังโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวว่า วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูเมื่ออายะห์กุรอานของพระองค์นั้นได้ถูกอ่านขึ้นมา ซาดะทุมอีมานา อีหม่านของเขาก็เพิ่มเมื่อฟังกุรอานแล้วก็เสร็จแล้วตะดับบุรใคร่ครวญ อีหม่านเพิ่ม วะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนและเขาเหล่านั้นมีการตะวักกัลมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือหลักที่มีความสำคัญ การอ่านกุรอานหนึ่งการอ่านสองการสร้างความเข้าใจสามการตะดับบุรตะดับบุรเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญมากเลย ว่ากะซาลิกเช่นเดียวกันเลยอิลานะซะรเมื่อเขาได้พิจารณาใคร่ครวญ อิลันติซอมิฮิในความเป็นระบบระเบียบของอัลกุรอาน วะอิฮกามิฮิ และวิทยาปัญญาฮิกมะห์ต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน นั้นในกุรอานมีเป็นจัดเป็นระบบระเบียบ นะมีความ <coughs> มีถ้อยคำ <coughs> ที่สละสลวย สอดคล้อง <coughs> คล้องจองกันอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีน ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้กันมา <coughs> ในยุคที่อัลกุรอานประทานลงมาเนี่ย อาหรับเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความแตกฉานในเรื่องของ นะ กาบ นะกร นะมี <coughs> วิชาที่เป็นการสร้างโครงสร้างของกาบของกรโครงสร้างต่างๆแต่อัลกุรอานนั้นลงมานั้นไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนั้นเลย ไม่ได้อยู่ในหลักฉันทนลักษณ์ของกาบกร แต่กุรอานนั้นมีความลงตัว นะ มีความสวยงามสนอ ว่าอิฮกามิฮีและวิทยาปัญญาต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานมีความลึกในอัลกุรอาน หลักการถ้อยคำที่อยู่ในอัลกุรอานแต่ละอายะห์แต่ละอายะห์ นักมุฟัสซิรูนคือบรรดานักอธิบายอัลกุรอานก็พยายามมาสร้างความเข้าใจ ให้ความรู้ความเข้าใจ แต่ไม่มีใครที่จะยังถึง นะ ความหมายในยะ ที่แท้จริงของอัลกุรอานได้หรอก เพราะอะไรเพราะกุรอานนั้นลึก ในกุรอานบทหนึ่งเนี่ยได้กล่าวถึง ความลึกอิฮกามความ ล้ำลึกของอัลกุรอาน ความหมายคือ หากว่ากุรอานหากว่านำน้ำทะเล หากนำน้ำทะเลมาเป็นน้ำหากน้ำทะเลเป็นน้ำหมึกแล้วเสร็จแล้วก็มาอธิบาย ดำรัสของอัลลอฮ์ แน่นอนน้ำทะเลก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายความลึกล้ำความอิฮกามได้ เอามาเติมอีก เอาน้ำทะเลเนี่ยเอามาเป็นน้ำหมึกแล้วเอามาเติมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะอธิบายถ้อยคำอัลกุรอาน ดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ นี่คำว่าอิฮกามวิทยาปัญญาความลึกล้ำ ความลึกที่จะอธิบายอัลกุรอานศาสตร์ต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน ว่าอันนะฮูและแท้จริงแล้วอัลกุรอานนั้น อยู่ซัดดิกุบะอฎุฮาบะอฎอนยืนยันซึ่งกันและกัน บางครั้งก็อาจจะกล่าวซ้ำๆโดยตรงบางครั้งก็มีความหมาย โดยยืนยันซึ่งกันและกัน ว่าอยู่วาฟิกุบะอฎุฮาบะอฎอน และบางส่วน ก็สอดคล้องซึ่งกันและกันสอดคล้องกันไม่มีขัดกัน ไลซะฟีฮิจะนากูดุนวะลาอิคติลาฟุนไม่มีการขัดแย้งไม่มีความแตกต่างกัน นั่นคือเมื่อถ้าหากว่าเราพิจารณาในแง่นี้แล้ว นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ย เข้ารับอิสลาม ด้วยกับศาสตร์ด้วยกับองค์ความรู้ ในอัลกุรอานที่มีอยู่ความเป็นระบบความเป็นระเบียบ นั้นถ้าหากว่าเขาพิจารณาในระบบระเบียบที่มีอยู่นั้นแต่ยักก็นะเขาต้องมั่นใจ อันนะฮูตันซีลุนว่าแท้จริงกุรอานนั้น นะประทานมา มินฮะกีมินจากผู้ที่มีวิทยาปัญญาฮามีเดนผู้ที่ ได้รับการสรรเสริญคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน นั่นคือความมหัศจรรย์ถ้อยคำของอัลกุรอาน กุรอานเป็นยาบำบัดกุรอานเป็นชิฟะเป็นยาบำบัด ทั้งบำบัดโดยตรงบำบัดโดยอ้อม ลายะตีฮิบาติลุนมินบัยนิยะดัยฮิ ไม่มีความผิดพลาดไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น มินบัยนิยะดัยฮิระหว่างอัลกุรอานคืออัลกุรอานในถ้อยคำอัลกุรอานในยะความหมายศาสตร์องค์ความรู้ในกุรอานนั้นไม่ได้สร้างความเสียหายเลย ซึ่งหลายๆคนพยายามใส่คล้ายพยายามตีความพยายามบิดเบือนอัลกุรอาน เพราะว่ามีอคติในอัลกุรอาน แต่ถ้าแน่นอน อีกหลายๆคนเช่นเดียวกันเลยที่เขาพยายามศึกษาอัลกุรอาน ถึงแม้ว่าจะมีเจตนาว่าเพื่อที่จะทำลายอัลกุรอานก็ตาม แต่อัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์กับเขาให้ทางนำกับเขาเขาพบสัจธรรมเขาพบความจริงที่ไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ยืนยัน การมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลามินคัลกิฮิแน่นอน กุรอานนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความเสียหายความผิดพลาด ในคัลฟิฮิที่อยู่ณเบื้องหลัง วะอันนะฮูลากานะมินอินดิฆอยริลลาฮ์และกุรอานถ้าหากว่ามาจาก ผู้อื่น ที่ไม่ใช่อัลลอฮ์คือถ้าหากกุรอานมีใครแต่งมาแม้แต่นบีเราถ้าแต่งกุรอานมา ละวะจะดาฟีฮิมินตะนากุดแน่นอนเขาจะพบข้อผิดพลาดตะนากุดข้อแตกต่างข้อผิดพลาดข้อขัดแย้งกัน วักติลาเฟนและข้อต่างกันตะนากุดกับอิคติลาฟความหมายใกล้เคียงกัน อูมูรอนกะซีรอเนี่ย คือพูดง่ายๆคือจะพบว่ากุรอานนั้นไม่จริง นะเป็นศาสตร์เป็นองค์ความรู้ ที่บิดเบือนที่ไม่จริงไม่สอดคล้องไม่ถูกต้องง่ายๆไม่ถูกต้อง ซึ่งประเด็นนี้อัลลอฮ์ตรัสไว้ในซูเราะตุนนิสา อัฟลายะตะดับบะรูนัลกุรอานพวกท่านไม่ใคร่ครวญอัลกุรอานหรอกหรือ ใช้คำว่าตะดับบุรใคร่ครวญอัลกุรอาน พิเคราะห์พิจารณาที่ ในเรื่องราวต่างๆของอัลกุรอาน วะลากานะมินอินดิฆอยริลลาฮ์หากกุรอานนี้ไม่ได้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละวะญะดูอิคติลาฟันกะซีรอแน่นอนเขาจะพบข้อผิดพลาด ข้อแตกต่างอันมากมายในอัลกุรอานข้อขัดแย้งข้อผิดพลาด อันมากมายเลย นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ชื่อดร.มิลเลอร์เคยเป็นบาทหลวง มีความคิดที่จะศึกษาอัลกุรอานเพื่อที่จะทำลายอัลกุรอานหักล้างอัลกุรอานหักล้างอัลกุรอาน โดยดร.มิลเลอร์เนี่ย ก็คิดว่ากุรอานก็เหมือนหนังสือปรัมปราเหมือนนิยาย ต่างๆที่ประพันธ์ที่คิดกันมาเรื่องเล่า ศาสตร์ต่างๆอยู่ในทะเลทรายความเป็นอยู่ในชีวิต เสร็จแล้วก็มาศึกษาอัลกุรอานแต่พอศึกษาพบไปใน พอศึกษาไปในอัลกุรอานพอศึกษา <coughs> ศาสตร์องค์ความรู้ในอัลกุรอาน โดยเฉพาะศึกษาไปในซูเราะห์ละฮับตับบัตยะดาอบีละฮะบิวะตับ มาอักนะอันฮุมาลุฮุวะมากะซับ ซะยัสลานะรอนซาตะละฮับกุรอานซูเราะห์ละฮับเนี่ย ซูเราะห์ละฮับเนี่ยประทานมาก่อนที่อบูละฮับจะเสียชีวิตถึงประมาณ10 ปีอบูละฮับเป็นใครอบูละฮับ <coughs> เป็นหนึ่งในคนต้นๆนะ ของผู้ที่จะพยายามลบรอยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านรอซูลุลลอฮ์พูด เรื่องใดก็ตามอบูละฮับก็จะกล่าวไปอีกเรื่องหนึ่งถ้านบีพูดขาวอบูละฮับก็จะพูดเรื่องดำ ตลอดเลยพยายามทุ่มเทมากเลยนะ พยายามที่จะลดเครดิตท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พยายามทุ่มเทพยายาม ทุกวิธีทางที่จะลดเครดิต ลดความน่าเชื่อถือของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุรอานบทนี้ประทานมาดร.มิลเลอร์เนี่ยได้ตะดับบุรได้ใคร่ครวญวิเคราะห์ <coughs> ศึกษาและใคร่ครวญว่า กุรอานบทนี้ ยืนยันมาว่าอบูละฮับนั้นจะไม่รับอิสลามจะไม่ได้รับอิสลามอย่างแน่นอนเพราะแน่นอนเขาจะลงนรก นัยยะคือจะไม่รับอิสลามอย่างแน่นอนเลยอบูละฮับมีเวลา ที่จะทำลายความน่าเชื่อถือลดเครดิตของนบีนั้นได้ตลอดเวลาเลย จะใช้ระยะเวลาจริงๆแล้วนั้นจะใช้ระยะเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำไป เพียงแค่กล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์คือเป็นมุสลิม ในเมื่อกุรอานกล่าวอบูละฮับนั้นจะไม่เป็นมุสลิม นั้นพออบูละฮับถ้าอบูละฮับจะเข้ารับอิสลามนั้นแน่นอนก็จะเป็นการ ลดเครดิตของอัลกุรอานลดความเชื่อถือของกุรอานกุรอานนั้นไม่จริงเนี่ย สิ่งที่มูฮัมหมัดได้นำมาไม่จริงฉันรับอิสลามเนี่ย แต่ยังไงก็ตามอบูละฮับนั้นไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ ไม่สามารถที่จะค้านสิ่งนี้ได้อบูละฮับนั้น ไม่สามารถที่จะไปค้าน ยะยาสความมหัศจรรย์ของกุรอานได้ ตลอดเวลาชีวิตของอบูละฮับไม่เคยรับอิสลาม นั้นเพียงประเด็นนี้ประเด็นเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ ดร.มิลเลอร์คนนั้นรับอิสลามคลิกรับอิสลามเพราะอะไรเพราะกุรอานยืนยันว่า กุรอานนั้นจะไม่มีการขัดแย้งกัน หรือพูดง่ายๆว่าในอัลกุรอานนั้นจะไม่มีข้อผิดพลาดในศาสตร์ในองค์ความรู้ที่นำมาบอก แล้วก็ท้าทายมนุษย์นะท้าทายมนุษย์ทั้งโลกเลย นะท้าทายมนุษย์ทั้งโลกเลยว่ามา ใครก็ตามที่เก่งในระดับใดก็ตามให้มาถกกันแล้วก็จับเรียกว่ากุรอานว่าตรงไหนข้อมูลกุรอานนั้นไม่ถูกต้อง ทั้งเรื่องของอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต ศาสตร์ความเจริญต่างๆมาแม้บางสิ่งมนุษย์ค้นพบบางสิ่งมนุษย์อาจจะยังไม่ค้นพบ นั่นไม่มีใครสามารถที่จะมาโต้แย้งในประเด็นนี้ในอัลกุรอานได้นั่นคือสัจธรรมนั่นคือความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอาน อัลกุรอาน อัลลอฮ์ก็ท้าทาย ถ้ามนุษย์เนี่ย มีความสามารถเก่งจริงแล้วก็ต้องลองประพันธ์กุรอานมาเพียงแค่หนึ่งอายะห์ที่มี ลักษณะความสอดคล้องความหมายความลึกซึ้ง เหมือนอัลกุรอานแต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำได้ นั่นคือความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอานที่มีอยู่ และเมื่อเราพิจารณาใคร่ครวญในสิ่งนี้แล้วแน่นอนอีหม่านของเราเพิ่มวะฮาซาสิ่งนี้นั้นมินอะซอมิ มุกอวียาติลอีมานเป็นหนึ่งในสิ่งที่ความยิ่งใหญ่ที่สร้างความเข้มแข็งให้กับอีหม่าน วะยุกวีฮิ มินบุยูฮินกะซีเราะตินและสิ่งนี้จะให้ความเข้มแข็งอีหม่านกับเขาอยู่กวีฮิกับหาอีหม่านนะและจะสร้างความเข้มแข็งให้กับอีหม่านนั้นมินบุยูฮินกะซีเราะติน มีวิธีการมีแนวทางอันมากมายเลยนะอัลกุรอาน เราไปจับในประเด็นใดก็ตามที่อยู่ในอัลกุรอานเราก็จะพบความยิ่งใหญ่ในอัลกุรอาน ฟัลมุมินูนฟัลมุมินนั้นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยบิมุยัรรดิเพียงแค่ มายะตลูอายาติลละ เพียงแค่เขาอ่านกุรอานอ่านอายะต่างๆในอัลกุรอาน วะยะอาริฟ และเขาก็ รู้จักเข้าใจมารุกิบะอะลัยฮิสิ่งที่เรียบเรียงอยู่ในอัลกุรอาน อะไรบ้างที่เรียบเรียงในอัลกุรอาน 6,600 กว่าอายะเนี่ยมีในอัคบาร์อัลซอดิกอจากข่าวเรื่องราวต่างๆนะ ที่เป็นเรื่องจริง ไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปดู ศาสตร์ต่างๆข่าวในหน้าประวัติศาสตร์ข่าวคราวในเรื่องของอนาคต วัลอะฮกามิลฮะซะนะห์และฮุกมบทบัญญัติต่างๆที่เป็นความดีงาม ที่ใช้มนุษย์ อะไรบ้างที่ในอัลกุรอานใช้และสิ่งนั้นเป็นสิ่ง เป็นอันตราย มีไหมไม่มี เมื่อพิจารณาใช้สติปัญญาอย่างเป็นกลางไม่มีอคติแล้วก็จะพบในเรื่องนี้ ว่าฮุกมต่างๆในอัลกุรอานที่เป็นหลักสำคัญเลยนั้น ให้ความเจริญกับผู้คนเป็นการ อิสลาห์เป็นการปรับปรุง ให้มนุษย์นั้นมีความดีต่างหากล่ะ นั้นใครก็ตามที่อ่านกุรอานพิจารณาและใคร่ครวญ ยะซุลุละฮูก็จะเกิดขึ้นกับผู้นั้น มินอุมูริลอีมาน คอยเรนกะบีเรน นั่นคือ ก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆที่เป็นอีหม่านพูดง่ายๆอีหม่านที่เป็นความดีนั้นก็จะเพิ่มขึ้นกับเขา ก็จะเกิดขึ้นกับเขาอีหม่านก็จะเพิ่ม ความสงบทางจิตใจก็จะเพิ่ม มาพิจารณาเมื่อใคร่ครวญอัลกุรอาน ฟะไกฟะ และอย่างไรเล่าอิซาอะฮซะนะตะอัมมุละหูเมื่อเขาได้ใคร่ครวญอย่างดีงาม เพียงแค่อ่านผิวโดยผิวเผินรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเพียงอ่านแล้วก็รู้ อีหม่านก็เพิ่มแล้วและถ้าหากว่าใคร่ครวญล่ะ ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญแน่นอนอีหม่านย่อมมีความเพิ่มอย่างแน่นอน วาฟาฮิมะ มากอซิดะฮะ วะอัสรอระฮะและอย่างไรเล่าเมื่อเขาเข้าใจจุดประสงค์อัลกุรอานและความ เร้นลับที่อยู่ในอัลกุรอาน แน่นอน ย่อมมีความ มีความสงบย่อมมีความกระตือรือร้น ดูนะครับว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอัลลอฮ์เท่านั้นที่ข้าพระองค์ ขอความช่วยเหลือเท่านั้นที่ข้าพระองค์นั้น ได้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นกุรอานพอเราได้ลึกไปอ่านตัฟซีรดูอธิบายในคำนี้ในฟาติฮะห์ นั่นในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวว่านั้นขณะที่บ่าวอ่านฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะตรัสกับมลาอิกะฮ์ว่าบ่าวนั้นสรรเสริญเราชมเชยเรา ก็จะเหมือนว่าอวดโชว์กับเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ พอมาคำว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์เท่านั้นที่เราสักการะและอิบาดะห์และพระองค์เท่านั้นที่เรานั้นขอกับอัลลอฮ์นบีบอกว่าอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าฮาซา บัยนีวะบัยนะอับดี หรือบางริวายะห์กล่าวว่าฮาซาซิรรุนบัยนีวะบัยนะอับดีนี่เป็นความลับระหว่างเรากับบ่าวความลับที่ว่านั้นคืออะไรล่ะ อิซาซะอะลานีซะอุอตี ถ้าหากเขาขอกับเราเราจะให้ วะอิซาดะอานีซะอัสตะญีบุละและเมื่อเขาดุอากับเราเราก็จะตอบรับการขอดุอา วะอิซาสตะอาซานีซะอุอีซันนบีและถ้าหากว่าเขาขอความปกป้องคุ้มครองเราเราก็จะให้การปกปักรักษาเขา เห็นไหมนั่นคือฟาฮิมะมะกอซีดะฮาวะอัสรอระฮาอ่านตัฟซีรลึกเข้าใจไป ความหมายก็จะเพิ่มเติม นั้นการเรียนรู้ภาษาอาหรับที่เราได้เรียนรู้กันอันหนึ่งในสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนั้น ก็เพื่อให้เราได้เข้าใจอัลกุรอาน พอเราได้เข้าใจอัลกุรอานแล้วนั้นก็จะมีความรู้มีความรู้ลึกซึ้งมากขึ้นเมื่อขึ้นอ่านกุรอาน อ่านตัฟซีรกุรอานอ่านถ้อยคำกุรอานและอ่านศาสตร์ต่างๆที่อยู่ในกุรอานเนี่ย ก็จะเปิดโลกทัศน์เรานะให้มีความรู้เพิ่มขึ้นอีมานเราก็จะเพิ่มขึ้น วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เองการอันมุมินอันมุกัมมิล มุมินอันมุกัมมัน เหตุนี้เองถ้าเป็นมุมินที่มีความสมบูรณ์แบบแล้วนะมุมินผู้มีความสมบูรณ์แบบแล้วนั้นโยกูรู้นะเขาก็จะกล่าวกันว่าร็อบบานา โอ้อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของเรา อินนานาสมิอนามุนาดียันแท้จริงเรานั้นได้ยินผู้เรียกร้องเรา อยู่หน้าดีลินอีมานเรียกร้องเราสู่การอีมาน เราได้ยินถ้อยคำในอัลกุรอานเราได้อ่านกุรอานได้ศึกษาในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราได้ยิน ในอัลกุรอานในหะดีษนั้นเรียกร้องเราอันอามินูให้เขา เรียกร้องให้เขาได้ศรัทธา อันอามินูบิร็อบบิกุมฟะอามันนาให้เรียกร้องให้ศรัทธากับพระผู้เป็นบาลของพวกเขาฟะอามันนาเราก็ศรัทธาเราได้ยินได้ตะดับบุรได้ใคร่ครวญอัลกุรอาน ในยะในอัลกุรอานทั้งหมดในนั้น เรียกร้องเราให้กลับมาสู่การอีมานศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกร้องให้เรานั้นเชื่อมั่นว่าชีวิตหลังความตาย ฟะอามันนาเราก็ศรัทธา มุมินก็จะกล่าวแบบนี้ ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นจากการที่เรานั้นพิจารณาใคร่ครวญอัลกุรอาน อีกเรื่องหนึ่งนะที่เกี่ยวข้องกับความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานกุรอาน ได้รับการถ่ายทอดมาแต่ละรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น มุตวาติรแปลว่ากลุ่มคนจำนวนมากมายเลยมุตวาติร ที่ถ่ายทอดที่จำและถ่ายทอดกันมาถ่ายทอดกันมา และเสร็จแล้วก็กุรอาน ก็เป็นหนึ่งในมุอญิซะห์ก็คือว่ามีคนจำกันมากที่สุดในโลก เราก็จะเห็นคนที่จำกุรอาน รุ่นแล้วรุ่นเล่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันอินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกรอวะอินนาละฮูละฮาฟิซุนเราเป็นผู้ที่ประทานอัลกุรอานมาและเราก็จะเป็นผู้ที่ปกปักรักษา นั้นในภาพรวมนั่นก็คือเมื่อเราได้พิจารณาตะดับบุรอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอานสร้างความเข้าใจอัลกุรอาน เราก็จะพบความยิ่งใหญ่อัลกุรอานอีหม่านของเราก็จะเพิ่ม นะ คนที่มีศึกษาอัลกุรอานด้วยจิตใจที่มีความเป็นกลางไม่มีทิฏฐิแน่นอนมีฮิดายะห์ย่อมเกิดขึ้นกับเขา หรือแม้แต่บางคนมีทิฏฐิ บางคนก็ได้รับฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะกุรอานนั้นเป็นของจริงเป็นฮัก นั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันดาลให้กุรอานนั้นเป็นฮิดายะห์เป็นทางนำกับเรา มุอญิซะห์ ความมหัศจรรย์ที่ยังคงอยู่ตราบจนวันนี้ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับมาคืออัลกุรอานอยากจะดูมุอญิซะห์ความมหัศจรรย์คือกลับไปดูอัลกุรอาน มีหนังสือหลายเล่มนะที่เขียนถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน นะก็กลับไปดู ส่วนคนที่ไม่มีอัลกุรอานในขณะนี้นะ ทางเพจของAHLUL KHAIRมีอยู่5เล่มในเบื้องต้น5เล่มใครที่ยังไม่มีอัลกุรอานแปลไทยเพื่อที่จะได้ตะดับบุรไข้ควร ก็เขียนชื่อที่อยู่มาแล้วก็ส่งมา ใน inbox เข้ามาในเว็บเพจของAHLUL KHAIR อินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์ เราก็จะส่งไปให้ หรือว่า ขอสัก10คนเพิ่มเติมใครที่มีอัลกุรอานอยู่แล้วแต่อยากได้หนังสือที่ดูที่พูดถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน อินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์นะฮะเราก็จะส่งไปให้ไม่เกิน10คนโดยเฉพาะ10คนแรกว่าระบุว่าต้องการอัลกุรอาน ที่ไม่เคยมีอินชาอัลลอฮ์จะส่งไปให้ประมาณ5เล่ม อีก5เล่มจะมีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน ส่งไปให้แล้วก็ระบุมาว่าต้องการอัลกุรอานหรือหนังสือต้องการหนังสือที่ ระบุถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานอินชาอัลลอฮ์ให้กับ แฟนเพจของAHLUL KHAIRที่ติดตามมาโดยเฉพาะคนที่ ดูการไลฟ์สดเราแล้วก็ทักทายกันมาหลายๆคนเลย ให้เขียนชื่อที่อยู่มาอินชาอัลลอฮ์ทางเว็บเพจของAHLUL KHAIRจะส่งให้ครับ วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน